สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกช้องนางนะคะ ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ให้ตัดที่ความยาวประมาณ 14 นิ้วนะคะ ให้นำริบบิ้นนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ ทั้ง 4 เส้นนะคะ จับทบนะคะด้านสั้นค่ะ เข้าไปที่ประมาณ 4 นิ้วนะคะ อันนี้เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 แบบนี้ค่ะ เส้นที่ 3 นะคะ คล้องเส้นที่ 2 ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่ 4 ลอดช่องที่ 1 ค่ะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เริ่มจากเส้นสั้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ เส้นสั้นขวามือ พับไปซ้ายมือแบบนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ พับเก็บขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วให้เอาปลายสอดล็อกตรงนี้นะคะ ได้ลักษณะนี้นะคะ ให้พลิกกลับอีกด้านค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นสั้นด้านบน พับลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ เส้นสั้นขวามือ พับไปซ้ายมือกดบีบไปด้วยนะคะ เส้นสั้นตัวนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ พลิกกลับอีกด้านนะคะ แบบนี้ค่ะ เริ่มจากเส้นด้านบนนะคะ จับริบบิ้นมาลักษณะนี้นะคะ ให้จับที่ปลายแล้วก็บิดโค้งมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาปลายสอดเข้าด้านนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ หมุนไปซ้าย เส้นนี้นะคะ เส้นถัดไป เหมือนเดิมค่ะ จับริบบิ้นบิดโค้งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาปลายสอดเข้า เราจะทำแบบนี้ทั้ง 4 มุมนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ หมุนไปซ้าย อันนี้มุมที่ 4 นะคะ จับที่ปลาย บิดโค้งเข้าหาตัวเราแบบนี้ค่ะ เอาสอดเข้าเลยนะคะ เราก็จะได้มุมแบบนี้นะคะ ทั้ง 4 มุม แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไป เส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นมาอย่างนี้ค่ะ ไปขวามือแบบนี้ แล้วก็เอาปลายบิดมาแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แล้วเอาปลายสอดเข้าใต้นี้ค่ะ เอามือดึงที่ปลายริบบิ้นค่ะ ตัวนี้ ค่อยๆดึง ต่อไปนะคะ จับริบบิ้น พลิกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเอาปลาย บิดมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วเอาปลายสอดเข้าตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงให้เป็นกลีบแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ หมุนไปซ้าย เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ พลิกเข้าหาเราแบบนี้ค่ะ ให้เอาปลายสอดเข้าที่ใต้กลีบนี้ค่ะ ต่อไปหมุนไปซ้ายมือค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นนี้ พลิกไปขวามือแบบนี้ค่ะ แล้วจับปลายบิดเข้าหาตัวเรามาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วปลายสอดเข้าใต้กลีบนี้นะคะ แล้วก็จัดกลีบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้เท่าๆกันนะคะ ตัวนี้ ต่อไปเราจะทำกลีบด้านนอกตรงนี้นะคะ กลีบโค้ง เริ่มนะคะ เริ่มจากเส้นใดก่อนก็ได้นะคะ จะเริ่มจากเส้นด้านบนนะคะ บิดริบบิ้นนะคะ มาด้านหน้า แล้วก็จับปลาย บิดไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ แล้วปลายสอดเข้าใต้นี้นะคะ ใต้กลีบนี้ ปลายริบบิ้นจะโผล่มาตรงนี้ค่ะ ด้านล่าง แล้วเราก็ดึง ให้ได้ลักษณะนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงเส้นด้านล่างนะคะ จัดกลีบให้ได้ลักษณะนี้นะคะกลีบโค้ง ต่อไปค่ะ เส้นนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ บิดริบบิ้นมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วปลายสอดเข้าใต้กลีบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ บิดริบบิ้นมาด้านหน้า อ้อมหนึ่งมุมแบบนี้นะคะ นิ้วชี้ดันไว้ จับปลายริบบิ้นบิดไปด้านหลังค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วปลายสอดเข้าใต้กลีบนี้นะคะ ถ้าสอดไม่ได้ใช้แหนบช่วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไป บิดริบบิ้นมาด้านหน้าค่ะ อ้อมโค้งมุมนี้นะคะ เอาปลายสอดเข้าตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึง จัดกลีบให้เท่าๆกัน ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะ ตัดที่ปลายริบบิ้นนะคะ จะใช้กรรไกรฟันโค้งนะคะ ต่อไปเราจะใช้ลูกปัดค่ะ วางตรงกลางตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานดอกช้องนางนะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะคะ